สวัสดีทุกคนที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้นะครับ วันนี้กับผมเองจะมานำเสนอ วัตถุมหานิยมซึ่งเป็นของเก่าที่มีอายุมาก วัตถุชิ้นนี้ได้ทำมาจากกลุ่มเนื้อดิน ดินสีเขียว ก่อนที่จะมากดพิมพ์ได้ ไม่ว่าจะเป็นดินหรือผงหรืออะไรก็แล้วแต่ จะต้องมีการผสมน้ำมัน อาจจะเป็นน้ำมันตังอิ้วหรือว่าน้ำว่านศักดิ์สิทธิ์ หรือว่าจะเป็นน้ำมันอะไรก็แล้วแต่เพื่อที่จะให้เกิดความเหนียวและหนึบ เพื่อที่จะกดบล็อกกดพิมพ์ได้ และเมื่อกดบล็อกกดกดพิมพ์ได้แล้ว ส่วนใหญ่ก็จะเอามาลงรักหรือลงชาติกันนะครับ ตั้งแต่สมัยก่อนจะประมาณนี้ ถ้าพระเก่าๆจะมีลงรักหรือไม่ก็ลงชาติ ในเมื่อกดพิมพ์แล้วลงรักลงชาติแล้ว ในเมื่อเขาผ่านการเวลามาแล้วเนี่ยเขาจะมีพัฒนาการในตัวของเขาเองนะฮะทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นไปตามกลไกของธรรมชาตินะฮะเขาจะมีพัฒนาการเขาจะมีการเกิดผลึกปูนขึ้นมาจากข้างในนะฮะขึ้นมาจากข้างในผิววัตถุชิ้นนั้นๆนะฮะมาอยู่ผิวนอก ซึ่งเราจะมองเห็นได้จากข้างนอกนี้นะฮะจะเห็นเป็นสีขาวอมเหลืองนะฮะจริงๆอ่ะปูนจะออกมาเป็นสีขาวนะฮะเหลืองนี้เหลืองเพราะน้ำมันนะฮะที่มีส่วนผสมที่เป็นส่วนผสมของปูนเพื่อทำให้เกิดความข้นเหนียวเพื่อให้กดบล็อกกดพิมพ์ได้นะครับนี่แหละครับเป็นตัวชี้วัดว่าพระองค์นี้ผ่านการเวลามาแล้วแน่นอน วัตถุชิ้นนี้มีความสวยและลึกมาก ถ้าใครได้ไปส่อง และใครได้เห็นองค์จริงนี้ รับรองไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนมีความสวยและลึกนะฮะให้เราได้พิสูจน์หาหลักฐานต่างๆในวัตถุชิ้นนี้ ไม่ว่าจะเป็นคราบชาติ คราบปูน คราบน้ำมัน มีครบหมดทุกอย่างในวัตถุชิ้นนี้ สภาพสวยๆแบบนี้สามารถพิสูจน์ด้วยหลักฐานได้ว่าผ่านการเวลามายาวนานอย่างแน่นอนนะฮะสำหรับวัตถุชิ้นนี้นะฮะสำหรับใครที่ชอบ ก็สามารถสอบถามกันได้นะฮะสวยครับรับประกันถึงยุคเก่าแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะพิสูจน์ได้ด้วยหลักฐานนะกลุ่มเนื้อดินจำเป็นจะต้องมีปูนและน้ำมันเคลือบที่ผิวถ้าผ่านการเวลามายาวนานแล้วไม่ใช่เอาน้ำมันมาฉีดๆแต่งๆที่หน้าผิวของวัตถุชิ้นนั้นๆนะครับ ต้องออกมาจากข้างในเท่านั้น ปรากฏการณ์แบบนี้จะมีกับพระที่ผ่านการเวลามาแล้วเท่านั้น พระใหม่ๆไม่สามารถจะมีปรากฏการณ์ตรงนี้ได้สำหรับคลิปนี้ขอขอสวัสดีแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ